สวัสดีครับ น้องๆ หนูๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ เช่นเคยนะครับ ก็จะมาเจอกับคุณครูอานะครับ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ วันนี้นะครับคุณครูอาก็จะพาหนูๆ นะครับ ไปรู้จักกับประเภทของเพลงต่างๆ นะครับ บทเพลงในโลกใบนี้นะครับครูคิดว่าไม่ต่ำกว่า 1 ล้านเพลงนะครับ ในทุกๆ วันนะครับ ศิลปินนะครับก็จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้เราฟังกันนะครับ แล้วทุกๆ เพลงนักเรียนคิดว่าเหมือนกันหรือเปล่าครับ ใช่ครับ แตกต่างกันครับ อาจจะแตกต่างกัน ไม่ว่าวงดนตรีไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อเพลงไม่เหมือนกัน ถ่ายทอดอารมณ์ต่างกันนะครับ บทเพลงแต่ละประเภทนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อใช้ในโอกาสที่ต่างกันนะครับ เป็นทั้งบทเพลงที่ใช้ในพิธีการนะครับ และก็เป็นบทเพลงบรรเลงขับร้องทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความสุขนะครับ และเพลิดเพลินให้กับผู้ฟังนะครับ เป็นบทเพลงที่ถือได้ว่าเป็นศิลปะประจำชาติเลยนะครับ เพลงไทยเดิมนะครับ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์นะครับในการร้องคือการเอื้อนเสียงนะครับ และบทเพลงไทยเดิมนะครับ หรือบทเพลงไทยแบบฉบับนะครับ ก็จะบรรเลงด้วยวงดนตรีไทยนะครับ เช่น เพลงลาวดวงเดือน เพลงเขมรไทรโยค เป็นต้นนะครับ
พุทธานุภาพเอิงเอิงเอย นำพ้น เกิดสรรพมงคล เอิงเอย น้อยใหญ่เอย
สองนะครับ คือเพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่นนะครับ บทเพลงนี้นะครับก็จะแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับ หรือของภูมิภาคนะครับ เช่นอาจจะใช้ภาษาถิ่น หรือเครื่องดนตรีประจำถิ่นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคนะครับ
มาอู้ภาษาล้านนาปี้น้อง บ่มีปกพร่องกำเมือง อู้ดีอู้ฮ้าย อู้ได้ไปเปือง อู้เต๊อะกำเมืองเรื่องไหนก็ได้
โอ้ย พี่ชายเอ๋ย พอแต่ลำ ทางสั้นละหันลงมา เจ้าทางลองลำละของนั้นยังบ่แล้ว ตานเตยแล่นจนมา พอแต่เลี้ยว เห็นหน้าเอ้ยเข้ามาเอ้ย เจ้าเปิ้นเวิน เปิ้นเวิน เปิ้นเวิน เปิ้นเวิน
สาริกาโผมาทางไหนแน่สองตา คอยแล แล แล แม่แพรศรีจันทร์
โผมาทางไหนแน่
สาริกาโผมาทางไหนแน่ สองตาคอยแล สองตาคอยแล แล แล แม่แพรศรีจันทร์
โอ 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 12 สิงหา ลอยมาเลย
ว่าเอ ว่าเอ ลอยมาเลย
12 สิงหา ลอยมาเลย
ว่าคอยจ้า จ้าเออมาเลย
มาลีเต้นใจวางบนตัก
วางบนตัก
นี่มาลีเต้นใจ
ใช่แล้ววางบนตัก
3 นะครับ ก็คือบทเพลงสากลนะครับ บทเพลงสากลนี้ก็จะใช้ทฤษฎีของดนตรีสากลนะครับ เพื่อแต่งขึ้นมานะครับ และบทเพลงสากลนี้ก็จะใช้เครื่องดนตรีสากลนะครับ คำร้องก็จะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ เช่นภาษาอังกฤษนะครับ ประเภทที่ 4 นะครับ ก็คือเพลงไทยสากลนะครับ เพลงไทยสากลก็จะคล้ายกับเพลงสากลนะครับ แต่มีข้อแตกต่างอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือใช้ภาษาไทยนั่นเองครับ เขาก็เลยเรียกว่าไทยสากล
ไก่เถื่อนเออคันเถื่อนทั้งบ้าน แม่เฒ่าชายให้หลบเริน เธอหลบเริน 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 คอยท่าก็ยังหาไม่
ประเภทที่5นะครับก็คือบทเพลงลูกทุ่งนะครับ บทเพลงลูกทุ่งนี้ก็จะได้ผสมนะครับเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับกับดนตรีสากลนะครับ เช่น การขับร้องโดยเอาเอกลักษณ์ของเพลงไทยเดิมมาผสมนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นนำเครื่องดนตรีไทยมาผสม หรืออาจจะเป็นการใช้ทำนองของเพลงไทยเดิมมาผสมนะครับ บทเพลงที่6นะครับก็คือบทเพลงประกอบภาพยนตร์หรือละครนะครับ บทเพลงนี้นะครับก็จะ สร้างมาเพื่อขับร้องหรือบรรเลงประกอบฉากก็ได้นะครับ เพื่อทำให้การดูภาพยนตร์นะครับ หรือดูละครนะครับ ก็จะอินกันมากขึ้นนะครับ
ำลังสนับสนุน จำได้ไหม หนึ่งในอัศวินของเจ้า
บทเพลงที่7นะครับก็คือเพลงปลุกใจนะครับ บทเพลงปลุกใจนี้นะครับเนื้อหาของเพลงนะครับ ก็จะทำให้ผู้ฟังเกิดจิตสำนึกที่ดีนะครับ เช่น ความรักในหมู่คณะนะครับ หรือความเสียสละนะครับ ความสามัคคีเป็นต้นนะครับ รูปแบบของเพลงปลุกใจนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในจังหวะมาร์ชนะครับ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป
ประเภทที่8นะครับ เพลงพระราชพิธีนะครับ หรือบทเพลง ในพิธีสำคัญนะครับ บทเพลงนะครับก็จะใช้บรรเลงหรือขับร้องนะครับ ในพระราชพิธีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และพระบรมสานุวงศ์นะครับ เช่น เพลงสรรเสริญ และเป็นเพลงที่ใช้ในพิธีสำคัญนะครับ เช่น เพลงมหาฤกษ์นะครับ เพลงที่ 9 นะครับ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ เป็นบทเพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 48 เพลงนะครับ
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์ค่ำเช้าถึงคราวระทมทน โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกข์ทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร
บทเพลงนะครับ ทั้ง 9 ประเภทนี้นะครับ น้องๆ หนูๆ นะครับ ก็สามารถเซิร์ชเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ มีเป็นล้านๆ เพลงเลยนะครับ แล้วก็หมั่นคิดทบทวนนะครับ ว่าเพลงที่เราเปิดนะครับ อยู่ในประเภทไหน อาจจะเป็นเพลงลูกทุ่งหรือเปล่า เพลงไทยสากลหรือเปล่า หรือว่าเพลงไทยเดิมหรือเปล่านะครับ สามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนได้ทำสองกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ 1 นะครับ ให้นักเรียนนะครับโยงเส้นจับคู่คำนิยามของประเภทของบทเพลงนะครับ ให้ถูกต้อง กิจกรรมที่ 2 นะครับ คุณครูให้นักเรียนนะครับ ค้นหาเพลงตามที่ครูกำหนดนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วบอกประเภทว่าอยู่ในประเภทใดบ้าง ครั้งนี้นะครับเราก็มาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ หนูๆ คนใดนะครับ ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยครับ พยายามจัดสรรเวลา หาเวลาทำนะครับ วันนี้นะครับคุณครูหวังว่านักเรียนนะครับจะได้รับความรู้เกี่ยวกับประเภทของบทเพลงกันบ้างนะครับ EP ต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันอีกนะครับ สำหรับ EP นี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย